กับผมพันเอกเอกพงศ์กิตยาเกียรติชุติ ผู้บังคับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่
ผมพันตรีชาญก้องวันดีผู้บังคับร้อยทหารพรานที่หนึ่งสองศูนย์ห้าชุด
เขาพยายามเข้ามาเขาก็มาได้อยู่ดีแต่ว่าก็ถือว่ายากครับ ยาก คนที่ก็ก็ขออนุญาต เป็น จุดตรวจไม่ประจำที่ร่วมกับฝ่ายปกครองครับมีสามจุดครับ ที่เป็น
ก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเล่นครับก็ต้องต้องรอคู่มือครับ
อืม
ก็ทางทางฝ่ายยุทธการของกองกำลังก็ได้ประสานทาง
มันมีอยู่แล้วมันมีห้าตัว
ครับ
มันจะได้เอามาเอามาใช้งานได้เลย ความละเอียดของกล้อง
ครับ อันนี้คือไอ้ตัวที่ว่าแจ้งเตือนครับพี่
อืม
แก้จากลวดสะดุดที่เราใช้แก๊ปเสียงดัง
อืมไอ้ฝากก็ฝึกลูกน้องไปด้วยนะ
บางที
นะ มันมันที่ที่บอกว่ามันมีมันมีกี่ช่องที่เป็นช่องหลัก แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ช่องที่อาจจะข้ามมาได้เนี่ยแล้วก็เป็นช่องรองไปเนี่ยที่จะต้องวางไอ้ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกีดขวาง นะไม่ว่าจะเป็นระบบเรื่องของ ลวดหนามหรือว่าระบบส่องสว่าง นะ ตรงนี้ก็ก็อยากถามแนวคิดหน่อยว่ามีมีแนวความคิดยังไง จากจากที่ฟังแม่ทัพมาเมื่อวาน